สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะ ผม นะครับ เป็นพ่อครัวให้กับลูกชายนะฮะ ทำอาหาร ภัตตาคารนะฮะอาหารภัตตาคารของผมก็คือ มาม่า นะครับพอดีดราก้อนนะครับอยากกินมาม่าตอนนี้ผมก็ทำนะครับต้มมาม่ามาแล้วนะครับเริ่มเดือดแล้วนะฮะ เดี๋ยวก็จะลองทำดูว่าลูกชายจะกินแล้วมันเป็นมาม่าเผ็ดด้วยนะลองมาดูนะฮะว่าดราก้อนนี่กินมาม่าเผ็ดได้หรือเปล่านะครับเตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เดือดแล้วนะครับก็ ปิดไฟปุ๊บนิดนึงนะครับพอดีเป็นห้องครัวประจำบ้านนะฮะก็ดูสภาพครัวก็ดูดีนะฮะ เดี๋ยวจะลองดูกันว่าดราก้อนจะกินมาม่าเผ็ดเป็นยังไงนะฮะ นะครับตอนนี้มาม่าสุกแล้วผมก็เรียกลูกมานะฮะจะให้มาดู ว่าเขาจะกินมาม่าเผ็ดนะฮะวันนี้ดูถ่ายดูเนาะแล้วก็มาถ่ายดูพ่อจะใส่มาม่าเข้าไปในจานแล้วเดี๋ยว มันเป็นมาม่า แห้งเนาะมาม่าแห้ง ถ่ายกันนะครับพ่อจะทำพ่อเทน้ำออกก่อนเนาะ พ่อเทน้ำออกหมดหรือยังดูดิดูถ่ายให้เห็นดิว่าพ่อเทน้ำออกเกือบหมดแล้วนะครับ มาม่าเผ็ดของก้อน เทให้หมดเลยเนาะจะได้ เงียบอ่ะหมดแล้ว
ผมจะปรุงแล้วนะครับผม
ให้ปรุงเองนะครับพอขั้นตอนนี้เขาจะให้เขาอยากจะกินอะไรก็ให้เขาปรุงเอง
โอ้ยใส่เยอะจังเนี่ย
ใส่หมดเลยเหรอ
ใช่ผมอยากกินหมดเนี่ย
ใส่เผ็ดขนาดนี้ไม่รู้ว่าจะกินได้ไหมเนี่ยเผ็ดมาก ใส่หมดเลยเหรออ๋อย
มีก้อนๆด้วยอ่ะเอ้ย
นี่ เอาใส่ถุงไว้ก่อนใส่ถุงไว้ก่อน นี่ก็ทิ้ง อ่ะ
แล้วก็คูณ
คลุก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 ให้มันเข้ากัน หอมไหมลูก น่ากินอยู่นะน่ากินอยู่นะ
อยากกินแล้
กลิ่นหอมเข้ามาในกล้องเลยทีเดียวออกมันรับกลิ่นไม่ได้ขอโทษที
ว ก่อนจะกินอาหารทุกครั้งต้องล้างมือด้วยอ่ะสบู่สบู่สบู่ สบู่เราจะเปิดยังไง ผมก็จะ กินน้ำอันนี้ด้วยนะครับถึงช่วงการกินแล้วนะครับผม แล้วผมก็เทน้ำลงไปนะ โอ้ยน้ำ โอ้น่ากินไหม โอเคครับไปดูกันเลย โอ้ยอยากกินแล้ว มันเผ็ดแค่ไหนกันแน่เนี่ยอยากกินแล้ว ช่องห้องครัวแล้วนะ นี่ก็แบบนิ่งๆนะครับ เอาใหม่อีกค่ะ ช้อนหนึ่ง
เผ็ดไหมลูก
โอ้ย
เผ็ดไหมก้อน
พอเผ็ดอยู่นะครับ อุ้ยอร่อยนะ อร่อยแต่ก็เผ็ดด้วย น้ำนี้ก็รสชาติแบบเปรี้ยวๆนิดเดียว เปรี้ยวแบบเปรี้ยวหวานนี่แหละ พออร่อยดีนะ พอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย